สวัสดีจ้าสาว ฉันไม่ได้เข้าไปอ่านกระทู้พันทิปนานมากแล้ว ดังนั้นวันนี้เอาซะหน่อย มาเริ่มกันเลย ขอแชร์ประสบการณ์ความรักที่ทำให้ชีวิตเราทุกข์ใจหนักมากอย่างสาหัสสากรรจ์ค่ะ
It's gonna be drama.
สวัสดีค่ะ เราคบกับแฟนมา ห้า ปีแล้ว ตอนนี้เราอายุ ยี่สิบเก้า และแฟนอายุ สามสิบสี่ แฟนเป็นคนไทยนะคะ ขอย้อนกลับไปไกลหน่อยค่ะ ด้วยอาชีพของเราที่ต้องแจกนามบัตรเยอะมากๆ ห้า ปีที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งทักแชทเรามา การคุยกันตอนนั้นเหมือนลูกค้าที่มาปรึกษาสินเชื่อปกติ แต่ด้วยเขาทำงานเมืองนอกจึงไม่สามารถทำธุรกรรมในไทยได้ เนื่องจากรับเงินเดือนที่แบงก์ต่างชาติ คุยไปคุยมา เริ่มแปลก เริ่มจีบค่ะ ตอนนั้นแฟนเราทำงานที่ต่างประเทศค่ะ สาม เดือนได้กลับไทย สิบ วัน แต่เราคุยกันตลอดรวมทั้งวิดีโอคอลด้วย ประมาณ หก เดือนเรานัดเจอกันครั้งแรกค่ะ
อ๋ออยู่ดีๆก็เสียงแหบคือคนที่เธอบอกว่าจีบทักแชทเธอมาก็คือแฟนเธอถูกไหมคนเดียวกันใช่ไหม
ฉันเริ่มสับสน ตอนนี้ก็คบกัน ห้า ปีแล้วค่ะ นับตั้งแต่ตอนเจอกันนะคะ ปีที่ หนึ่ง สอง สาม ทุกอย่างเป็นอะไรที่วิเศษและดีมาก
แน่นอนจ้าสาว ช่วงโปรโมชั่นอะเนาะอืมอะไรมันก็ดีอะ <laughs>
อะไรมันก็ดี อะไรมันก็เด็ด <coughs> อยู่ดีๆฉันก็เสียงแหบจริงเนี่ย <laughs> ว่าแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขกันมากๆ เราจัดทริปเที่ยวทุกครั้งที่แฟนกลับมา เพราะเราอยากใช้ทุกนาทีให้มีค่าที่สุด พอเริ่มปีที่สี่ เราเริ่มมองอนาคตด้วยกัน เขาวางแผนจะกลับมาทำงานเมืองไทย ตลอดเวลาที่คบกัน เราคอยช่วยเหลือแฟนทุกอย่าง เพราะบางเรื่องตัวเขามาทำเองไม่ได้ เวลาแฟนไม่อยู่ไทยจะให้เงินไว้ก้อนหนึ่งทุกครั้ง เพราะเขาบอกว่าผมไม่อยู่บางอย่างผมอาจดูแลคุณไม่ได้ ผมเป็นห่วง
ตอนนี้ยังดูดีอยู่อะ
มันก็เริ่มต้นอย่างนี้ทุกคู่ละสาว อืม ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี เราสองคนช่วยกันจนในที่สุดแฟนได้ย้ายกลับมาทำงานที่ไทย พอมาอยู่ไทยก็เริ่มซื้อบ้านวางแผนจะแต่งงานกัน แต่ แต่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 พอกลับมาไทยต้องไปทำงานที่ปราจีนบุรีกลางปี หกสอง นะคะ เพราะโรงงานสีขึ้นใหม่จึงต้องไปอยู่ที่นั่น กลับมากรุงเทพแค่วันอาทิตย์ แน่นอนว่าเราช่วยจัดการเรื่องซื้อบ้านเราเหนื่อยมากๆ เวลาแฟนมีปัญหาเราก็จะช่วยแก้ทุกอย่าง support เขาทุกอย่าง ถ้าเราไม่ช่วยแฟนเราจะชอบคิดลบ ท้อเก่ง เวลาเจอปัญหาเราคอยอยู่เคียงข้างไม่เคยไปไหน เพราะไม่อยากให้เขารู้สึกแย่ ช่วงแรกๆเราให้เอารถเราไปใช้ เพราะประหยัดน้ำมันกว่า ก็ช่วยช่วยกัน เพราะคิดว่ายังไงก็ต้องสร้างครอบครัวด้วยกัน อ๋อ ฉันไม่อยากอ่านต่อเลยอ่ะ ฉันกลัวมันจะแบบจบไม่ดี อะ แล้วมาวันหนึ่งเขาบอกว่าเจ้านายเขามาจากจีนค่ะ เขาไปเลี้ยงต้อนรับกันที่ระยอง แล้วตั้งแต่คืนนั้นเขาหายไปห้าวันเต็ม ติดต่อไม่ได้ เรานี่เครียดมาก ทั้งเป็นห่วงสารพัด แล้ววันที่หกก็ติดต่อได้ตามปกติ ห้าวันเลยนะ
ห้าวันนี้ฉันแจ้งตำรวจไปแล้วนะจ๊ะ What?
เขาไม่โทรหาเราเลยค่ะ เราเป็นฝ่ายโทรหา เราก็ถามไปตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเราเป็นห่วงมาก จนไม่รู้จะทำยังไง เขากลับหาว่าเรางี่เง่า ปัญญาอ่อน ใช้น้ำเสียงดุดัน ตะคอกเสียง ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน หาว่าเราจับผิด เรารู้สึกเสียใจมากๆ และรู้สึกแย่มากๆ หลังจากนั้นเขาก็กลับมาหาเราในวันหยุดทำตัวปกติ เราก็ไม่อะไรก็ไม่อยากทะเลาะเลยไม่คุยเรื่องนั้นอีก แต่ที่แปลกคือห่วงโทรศัพท์ แค่จะเปิด จี พี เอส ตอนขับรถด้วยกันก็ไม่ให้ยืม แต่ก่อนจับได้ใช้ให้ถ่ายรูปดูเส้นทางก็ไม่เคยเป็นอะไร เราเลยคิดว่าเริ่มไม่ดีละ ยิ่งห่วงเราก็ยิ่งอยากดู เราตัดสินใจดูตอนแฟนหลับเท่านั้นแหละค่ะ โอ้สาว อืมหัวใจเรานี่เหมือนมีมีดมาแทง ยืนสั่นไปทั้งตัว เจ็บปวดมากๆ ร้องไห้แทบใจขาด มันมีแชทการซื้อขาย อืม หลักฐานการโอนเงิน พร้อมรูปถ่ายที่แม่เล้าส่งมาให้เลือกตัวอ้ออ๋อ อ่ะและยังมีการขอ add ไลน์ส่วนตัวกับผู้หญิงจุดๆๆเพื่ออยากติดต่อส่วนตัวอีก ยอมรับว่าหัวใจพังมาก แน่นอนว่าเราทนไม่ได้ แล้วเกิดการทะเลาะกันอย่างหนัก เพราะที่หายไปห้าวันนั่นคือเหมือนจะตัดขาดเราออกเพื่อไปล่า นี่มันแย่กว่าการมีบ้านเล็กไหมนะ อะไรแย่กว่ากัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่อยากเจอทั้งคู่ แต่แบบ ในการแชทบอกเหตุการณ์ทุกอย่างคือหายไปฉลองกับเจ้านายจริงๆค่ะ เขาต้อนรับแบบเมาแล้วตบท้ายด้วยการเรียกเด็กขึ้นห้องอ๋อคืนต่อๆมาคือกลับมาปาจีน ซื้อบริการที่ร้านย่านจุดๆๆคืนต่อมาเปลี่ยนที่ค่ะ เป็นร้านนวดไทยใช่ค่ะ หมอนวดที่เป็นเด็กๆสาวๆเขามีบริการให้นวดน้ำมันอ๋อสาว ต่อมาไม่ไปแค่กลางคืนนะคะ กลางวันในเวลางานนี่แหละ ไปกันเป็นกลุ่มเลยค่ะ เริ่มมีการเปลี่ยนร้านนวดอื่น เพราะจะหาหมอนวดสาวๆแปลกใหม่ไปเรื่อยๆ คืนต่อมาก็นัดซื้อกันเจอกันที่รีสอร์ทอ๋อมี location ทุกอย่างติดต่อกันแบบนี้ทุกคืน เรานี่ทรุดไปกองกับพื้นเลยค่ะ หมดแรงมากๆ เราเสียใจจนรับเรื่องนี้ไม่ไหว มันเจ็บปวดมาก ขอแฟนห่างกันสักพัก เราทำใจไม่ได้อ๋อสาว ฉันคิดไม่ออกเลยว่าเธอจะเจ็บปวดขนาดไหน เพราะว่าคือมันมาถึงจุดที่
ตกลงจะแต่งงานกันซื้อทรัพย์สินร่วมกันแล้ว อันเนี้ยคือมันแบบมาไกลมากแล้วแล้วมาเจอแบบเนี้ย
พูดไม่ออก แฟนเราเปลี่ยนไปมากค่ะ เขาบอกว่าไม่มีอะไร สนุกสนุกเฉยๆ And you think that's okay? You think that's okay? เขาหาว่าเรางี่เง่า อยากรู้เรื่องเอง ไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขา หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ เขามาขอโทษที่ทำแบบนี้ เขาบอกไม่อยากทะเลาะปวดหัวเออ นะนะ ดีกันดีกว่า งานก็เครียด ไหนบ้านอีก อย่าทะเลาะกันเลย เขาบอกว่าเขารักเรา No เขาบอกว่าเขารักเรา เราจะสร้างครอบครัวด้วยกัน
สาวฉันจะบอกอะไรให้นะ มันมีคำพูดคำหนึ่งที่ว่า
Love is an action word ความรักอะไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด แต่ความรักอะคือการกระทำจ้ะ ถ้าเขาทำแบบนี้กับเธอ เขาไม่ได้รักเธอจ้ะ เราก็รักเขา เลยให้โอกาสค่ะ เขาเริ่มดีขึ้นสักพัก ไม่นาน พอสามเดือนต่อมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่ซื้อบริการแล้วค่ะ แต่คือคบกัน เดินหน้าจีบผู้หญิงคนหนึ่งอย่างจริงจัง เราจับได้เพราะแฟนมีโทรศัพท์สองเครื่อง คืนนั้นเราคุยโทรศัพท์กันอยู่ แล้วเหมือนกำลังดื่มกันอยู่ที่โรงงาน เขาบอกแป๊บนะ ไปฉี่ก่อน แล้วเหมือนเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า คือคนเมาอ่ะ คนจะลืมว่าค้างสายอยู่กับเรา แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
เราได้ยินทุกคำออดอ้อนเสียงหวาน เรานี่เหมือนโดนตบจนหน้าชา
แล้วพอเขาวางสายก็เดินเข้าไปในกลุ่มไปดื่มด้วยกัน พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งว่าน่ารัก แต่เหมือนเขายังไม่ตัดใจจากแฟนเก่า คนนั้นดูมีโอ้ยฉันอ่านออกอากาศไม่ได้ฉันอ่านไม่ได้ คือได้ยินผู้ชายพวกนั้นคุยกันถึงผู้หญิงแบบนี้ แถมยังคุยกันเรื่องไปเที่ยวผู้หญิงมาว่า ร้านนั้นไปลองยังเด็ดๆทั้งนั้นอ๋อคือเขาคุยกันแบบเป็นเรื่องปกติ แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา
ถ้าอยากสนุกแต่ไม่อยากมีปัญหากับเมียนะ พี่แนะนำหาเมียที่ทำงานตื่นเช้าเข้านอนเร็ว เพราะว่าพวกนี้ไม่มาตามหรอกเหนื่อยทั้งวันก็ต้องรีบนอน
โอ้โห สอนกันแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น รุ่นพี่สอนรุ่นน้องคุยโว ว่าตัวเองเจ๋งมีเมียแทบทุกจังหวัดที่ไปตรวจงานโรงงานต่างๆ เมียไม่รู้หรอกให้เงินทุกเดือนก็จบเรียบร้อยแล้ว ฉันขออวยพรให้ผู้ชายคนนี้อืมเป็นโรคก็แล้วกันเนาะ ทุกคนในโรงงานส่วนมากมีเมียมีลูกกันหมดแล้วค่ะ แต่ด้วยวัฒนธรรมด้านการทำงานและสังคมของพวกเขาที่ต้องเจอรับเหมามีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน รับเหมาก็ชอบพาไปเลี้ยงข้าว เล่าเสร็จก็ตบด้วยน้องๆสวยๆแจ่มๆขึ้นห้องไปเป็นคู่ๆ เราก็เพิ่งรู้ พวกเขาเที่ยวผู้หญิงเป็นเรื่องปกติทุกคน ขอย้ำว่าทุกคน เพราะบรรดาเมียเมียอยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นแม่ที่ดี เมียที่ดี สามีให้เงินทุกเดือนจบ ผู้ชายพวกนี้อยู่บ้านคงเรียบร้อยรักครอบครัว เมียรู้ไหมว่าลับหลังแค่ไหนกัน หรือบางคนทนยอมเพราะอยากรักษาครอบครัวไว้ เรานี่กลัวติดโรคมากค่ะ จึงทำให้เราไม่ค่อยอยากมีอะไรกับแฟน แค่เห็นหน้าก็หมดอารมณ์แล้วค่ะ คือเจ็บจนใจพังไปหมดแล้วอ่ะ พอถึงวันหยุดแฟนบอกสัปดาห์นี้ไม่ได้กลับนะ ติดงาน ช่วงนี้ยุ่งหน่อย งานเยอะคนน้อยอย่างนี้ โอเค เราก็บอกไม่เป็นไร แต่เรามารู้ทีหลังว่าเขานัดกันไปเที่ยวด้วยกัน คือเคสนี้ไม่ได้ซื้อกินนะคะ ตั้งใจคบเลย เรานี่หัวใจพังไปหมด เราเครียดมาก ป่วยบ่อย เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น คือเราหมดแรงหมดใจที่จะต้องทำอะไรทุกอย่าง เข้าสู่ภาวะซึมเศร้าและเครียดจนเราขับรถไปหาเขาคุยอย่างจริงจัง ถ้าคุณต้องการคนอื่น เราควรหยุดทุกอย่างไว้แค่นี้ เราช่วยคุณทุกอย่าง ดูแลคุณทุกอย่าง แก้ปัญหา ยากง่าย ตอนนี้รถบ้านงานที่ไทยมีครบแล้ว ตอนนี้คงต้องการหาใครสักคนมาแต่งงานที่ไม่ใช่เรา บ้านหลังนี้กว่าจะได้มา เราช่วยกันไปดูหลายที่ ใส่ใจทุ่มเททุกอย่าง เวลาแฟนไม่อยู่ เราก็เข้ามาดูช่างเอง ดูแลทุกอย่างแทนหมด เพราะแฟนไม่มีเวลา เราช็อกมากๆ จากเป็นบ้านของเราเหมือนกำลังกลายเป็นเรือนหอของคนอื่น เราเสียใจมาก เขาไม่เคยเห็นความดีเราเลย ขนาดนี้ยังหักหลังเราได้ เขาคงหมดใจจากเราไปแล้ว และเขาไม่เคยจะกลับตัว ไม่ขอโทษแต่อย่างใด หลังจากนั้นเรากับแฟนห่างกันไปประมาณสองสัปดาห์ แฟนเราก็กลับมาอีกเออ
อย่านะสาวรอบนี้ฉันขอร้อง อย่าเลยจ้ะ อย่าลงไปจมเลยจ้ะ
แฟนเรากลับมาอีกรอบบอกว่าบ้านก็ยังเป็นบ้านของเราอยู่ อยากให้เราเปิดใจ He's losing his mind. He's a trash. ขอให้เราอยู่ในที่ของเราได้ไหม What? อย่าไปจุนจ้านที่ทำงาน
Oh my god I cannot finish this.
อย่าไปจุนจ้านที่ทำงาน คือไม่ให้เราไปปราจีนอีก เราถามเขาว่าคืออะไร คุณมีผู้หญิงอื่นนะ คืออะไร สรุปเขายอมรับว่ามีคนอื่นจริง อยากให้เราเปิดใจรับผู้หญิงคนอื่นได้ไหม วันทำงานจันทร์ถึงเสาร์เขาขอเวลาส่วนตัวอยู่กับทางนั้น เขาขอเวลาส่วนตัวอยู่กับทางนั้นอย่าโทรหาบ่อยประมาณนี้ แล้วทุกวันหยุดจะมาหาคือหยุดแค่หนึ่งวันวันอาทิตย์เขากล้ามากค่ะ มากๆที่ทำแบบนี้ เรานิ่งๆได้ยินแบบนี้ไปไม่เป็นเลย เหมือนว่าที่ผ่านมาไม่แคร์เราตั้งนานแล้ว คือให้เราอยู่เป็นของตายไว้คอยช่วยงานแค่นั้น แฟนเราตอนนี้ทำงานวิศวะ ซื้อบ้านแล้วมีรถแล้ว คือพร้อมทุกอย่างเขาคงมั่นใจมากในการทำแบบนี้ แต่หน้าตาไม่ได้หล่อนะคะ ไม่รู้เอาความมั่นมาจากไหน ส่วนเรามีงานที่มั่นคง ซื้อบ้านแล้วซื้อคอนโดแล้วมีรถเหมือนกันแต่เราคงไม่ดีพอมั้ง เขาชอบว่าเราว่าเรามันเก่ง เก่งเกินไป เก่งไปซะทุกอย่าง แล้วเราผิดเหรอ ทำไมต้องหักหลังกันขนาดนี้ คือบ้านเราจนมากๆมาก่อน เราเลยมีแรงสูงที่จะถีบตัวเอง มีทุกวันนี้ก็เพราะตัวเอง บ้านรถคอนโด เพราะเราไม่อยากทิ้งเวลาเลย เลยตัดสินใจซื้อตั้งแต่ตัวเองอายุ ยี่สิบหก เราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ดูแลตัวเองได้ แฟนแทบไม่ต้องช่วยอะไร เราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองมาตลอด เราผิดเหรอ เรายอมรับว่าโคตรเสียหลัก คิดว่าดูดีแล้วกับผู้ชายคนนี้ คิดว่าเรารู้จักเขาดีที่สุด สุดท้ายเรากลับไม่รู้จักตัวเขาเลย เรายอมรับว่าชอบใจอ่อนเพราะรักเขา แล้วอีกเรื่องที่สุดๆจริงๆคือเขาแอบกินพี่สาวเราค่ะ
อดทนไว้ อดทนไว้ อดทนไว้
เท่าที่สัมผัสมาคนทำงานสายวิศวะและโรงงานหรือเกี่ยวข้องกับรับเหมารายนี้ ส่วนมากจะเจ้าชู้แทบทุกคน และชอบเที่ยวผู้หญิงจนเป็นปกตินิสัยแทบทุกคน หรืออาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมของพวกเขาก็ไม่รู้นะคะ เมียไม่รู้หรอกเมียอยู่บ้านเลี้ยงดูลูกดูแลบ้านไป ส่วนสามีหรือมีแฟนก็ออกล่าไปทั่ว ไม่ว่าจะโรงงานแถวปราจีนสระบุรีชลบุรีระยอง ทุกที่เพราะธุรกิจขายบริการมันมีทั่วราชอาณาจักร หรือบางกรณีแอบกินกันในโรงงานก็มี คือต่างคนต่างรู้ว่ามีแฟนกันแล้ว แต่เวลาทำงานใกล้ชิดกัน คนไม่ซื่อสัตย์ที่ไหนก็ไม่มีวันซื่อสัตย์ค่ะปลอผู้ชายดีๆขอยกไว้นะคะ เพราะอย่างไรเราเชื่อว่าคนดีๆมีอีกเยอะ ตอนนี้รู้สึกขอบคุณเหยื่อรายใหม่ของแฟนมากๆที่ทำให้เราหลุดพ้นหมดเวรหมดกรรมกันจริงๆสักทีที่เหลือก็แล้วแต่เวรกรรมค่ะ
เอาสักหนึ่งความคิดเห็นก่อนที่ฉันจะบอกความคิดเห็นของฉัน
คุณมีสติมากและเข้มแข็งตัดสินใจเด็ดขาดจากคนแบบนี้อยู่ด้วยกันมันน่ากลัวมากทั้งเรื่องโรคและผู้หญิงอีกชื่นชมค่ะฉันดีใจด้วยสาวที่เธอหลุดไปจากผู้ชายแบบนี้เอาตรงๆนะเราเปลี่ยนใครไม่ได้เนาะถ้าผู้ชายไม่อยากจะมั่วฉันคิดไม่ออกเลยว่าเธอจะเจ็บขนาดไหนสาวฉันยินดีด้วยที่เธอหลุดพ้นจากเขาเป็นบุญของเธอที่เธอหลุดออกมาจากผู้ชายแบบนี้แล้วฉันก็คิดว่านิสัยแบบนี้คงไม่หยุดหรอกเอาจริงไปเรื่อยจ้ะบางครั้งอ่ะเราก็ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดคือฉันไม่ขอเหมารวมผู้ชายทุกคนเนาะฉันก็คิดเหมือนเธอว่าผู้ชายดีๆมีอีกเยอะ
และผู้ชายที่ฟังช่องนี้ก็คงจะเป็นผู้ชายดีๆกันทั้งนั้นถูกไหมจ๊ะ
แต่ว่าผู้ชายแบบที่เธอเจอเนี่ยก็มีไม่น้อยในสังคมแล้วเขาก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกอะเนาะว่าผู้หญิงส่วนมากจะต้องพึ่งพาเขาจะต้องชอบเขาต่อให้หน้าตาเหี้ยขนาดไหนก็ตามเอาจริงๆผู้หญิงเราก็มีหลายแบบก็ว่าไม่ได้ดังนั้นฉันอยากจะบอกว่า believe in yourself นะจ๊ะเชื่อในตัวเองเราเป็นยังไงไม่ผิดทั้งนั้นเราจะเป็นผู้หญิงแบบไหนก็ตามมันจะมีคนที่ยอมรับเราดีกับเราและรักเราจริงๆในแบบที่เราเป็นเนาะสาวไม่ใช่คนแบบนี้แน่นอนใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย leave ไว้ที่คอมเมนต์นะส่วนตัวฉันคิดว่าเธอทำถูกที่สุดแล้วที่เดินออกมาแล้วก็ปล่อยไปเหอะสิ่งที่เธอทำไปถือว่าทำบุญทำทานเพราะว่ายังไงกฎแห่งกรรมตามทันเสมอจ้ะเขาจะเป็นโลกก็ได้นะโอเควันนี้เออหลังจากที่ฉันไม่ได้อ่านกระทู้พันทิปมานานเรื่องไทยก็ยังยืนหนึ่งเรื่องความแซ่บเสมอวันนี้ไปแล้วจ้าสาวบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ